ครับพ่อรีคร
ค่ะ สวัสัดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของพ่อรีเด้อนะครับ แบ่งปันเป็นเลขเจาะ ลาวสตาร์นะครับ แล้วก็พี่ เฉพาะกิจกาชาดเนาะพ่อรีเนาะ
ครับผมครับผม
อืมรู้สึกว่าจะมีผลงานในวันเลยเนาะ นะครับรู้สึกว่าจะมีหอสามตัวในวันนะ เอามาเลยเบิ่งมาผิดมีบ่พ่อรี อืม นี่บอกมาเลยในวัน คือเป็นหนึ่ง นี่เด้หนึ่งเจ็ดแปดนะมานี่เด้
อ๋อ
อืมเห็นไหม
ครับ
นะครับ เป็นยังเป็นกาเป็นกาชาดเนาะ เอาโชว์ผลงานนะพอดีนะครับ อืม
ผู้ใดได้เอาสามตัวนี่ไปใส่บ่น้อ
นะครับเนี่ยนะครับกสิมีลาสตาเนาะ ลาสตาว่าน้ำพระเขานะครับเนาะเฉพาะกิจ กับว่าเขานะครับ แต่ว่าชุดกาชาดพอดี สามตัวล่างเห็นไหมครับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เลขออกหนึ่งแปดเจ็ดนะครับห้าเจ็ด หมอรวยบ่ได้จับให้นะครับในครู เจ็ดแปดเนาะว่านนะครับ ออกเจ็ดแปดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับนี่สามตัวมาเลยนะครับว่าน นะครับ เอาไม้พี่น้องมานี่นะครับ มีสามตัวเลยว่านนะครับเขาสังเกตดีๆนะครับ ชุดล่างเป็นหลักเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
ชุดล่างเขาจับในสามตัวหนึ่งก่อน
ชุดรางนี่เป็นให้เป็นหลักไว้ก่อนเฮาสิจับ
อืม
คู่แบบใดก็สร้างต้องเอาอันอันแถวรางไปลางเที่ยมันก็เป็นบนเป็นล่างสินะ
อืม เอาครับ ครับผม ว่านมีสอดสามตัว
ไอ้ไอ้แถวบนนี่เป็นการจับร่วมระหว่างสามตัวครับ
นะครับ ก็ถือว่า ไอ้ผู้ใดจับว่านสามตัวมีโชคเนาะ
ครับครับ
ว่านมาเลยจับให้บ่ถือคู่ว่าน เอานะครับมันนี้แก้มือไหมนะครับ ก็ถือว่ามาแรงอยู่นะครับสำหรับเลขจอน้อยพอลี่นะครับ เริ่มจะมาแล้วเด้อนะครับ
ครับ
ว่านรู้สึกว่า ชุดพิเศษเนาะจะเข้าดีว่านเนี่ย
ครับครับ
มีเขารู้สึกว่าจะเป็นปกติ แล้วก็ วี ไอ พี เนาะพอลี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ตรงโตเลยนะครับ มี รู้สึกว่าจะเป็นเลขตัวเลขของพอลี่ ห้าหก ห้าหกเข้านะครับ กับเลขตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองนะครับ รู้สึกว่าเขา
ส่วนมากคนนี้นี่สิมักอยากเฮ็ดบ่อยากให้เลขกลับปานใดเด้อครับ
แบบว่าออกบ่กลับ
อืม
สังเกตเด้อบ่บ่ค่อยกลับปานใด
อืม
บ่ว่าสิเป็น
ลาว
พวกฮานอยหรือว่าเป็น ลาวพัฒนา
อืม
ลาวพัฒนานี่ แบบว่า จะจ๋าเลยแบบบ่ต้องกลับ
อืม ครับผม
ถ้าตัวบนคืออยู่หน้า
อืม
ถ้าสองคู่หลังนี่ มันสิบ่กลับ
ครับผมก็เลือกศึกษาไปเนาะ
ครับ
เบิ่งหลายๆคลิปอย่าเบิ่งคลิปเดียวเด้อ
สังเกตซอยกันนำครับ
เออเบิ่งคลิปเดียวอาจจะงงเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เฮาเบิ่งลาวเบิ่งนี่ล่ะวันนี้จะเฮ็ดให้เฮาเข้าใจการจับกวงพอลี่ที่เข้าใจวิธี เรียกตัวเลขเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็ถือว่ามา ดีของพอดีเอาพอดีจะโชว์ ชุดรวมน้อยแบบเก่าเด้อนะครับ
โอ้ชุดร่วมครับ
ชุดรวมแบบเก่าแบบของเคยเห็นตะก้อนนะครับ ก็สิมีนะครับชุดบนหนึ่งแปดเจ็ดหกนะครับตัดให้เจ็ดแปดแปดหนึ่งเจ็ดหก หกหนึ่งนะครับมีชุดเบิ้ล สองสองเจ็ดเจ็ดนะพอดีเนาะ
ครับผม
เบิ้ลพี่น้องทำหาพอดีให้เราเด้อนะครับ แล้วก็มีนะครับพิเศษปกติวีพีนะครับเป็นชุดร่วมนะครับ
ครับ
สองสามหนึ่งแปดนะครับ จับให้สองสามสามหนึ่งแปดสองแปดสามด้วยนะครับ ตามนี้นะครับพี่น้องผู้ใดมักชุดร่วมอยู่นะพอดี ก็ถือว่าเคยมีผลงานดีมาแตะก่อนนะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับ
ครับ เด็กมาแรงบ่ต้องฝันครับ
อ่าลงเลยพอดีนะครับ อืม นี่แหละแนวทางชัดเจนได้พี่น้องนะครับ อืม ฝากนี่แหละนะฝากติดตามนะครับกสิมีเจาะกสิมีเจาะเล่านะพอดีเนาะ
ครับ
เจาะเล่าพัฒนานะครับแล้วก็ ลาสตานะครับชุดลาสตากาชาติเฉพาะกิจ แล้วก็ปกติพิเศษวีพี
ครับ
นะครับเป็นสามอย่างให้ลงในช่วงนี้
คันเฮาสิร่วมกันมันไล่พายาโพด
เออมันหลายโพดเนาะ
ครับ ผู้เบิ่งก็สิเบิ่งยากกันนะ
ตามนี่ ตามบนสุขีบเด้อนะครับอืมไปเห็นช่องหมอรวยก็ไปช่องแม่ตุ้ย นะครับแม่ตุ้ยพารวยนะครับเออแม่น
<laughs> แม่ตุ๋ยรวยรายวัน
แม่ตุ้ยรวยรายวันเอาโชว์หน่อยพอดีเว้ยนะจะบอก
แม่ตุ๋ยรวยรายวันครับ
แม่ตุ๋ยรวยรายวัน
เออ
ย้อน เอฟ ซี ว่ากดหาแม่ตุ๋ยพารวยบ่เห็นเมื่อวาน
เออมันก็พอแล้วเนาะมันพิมพ์ผิดเนาะ
คือมัน
ครับ
ตามนี้เด้อพี่น้องพิมพ์ตามนี้นะจะได้ชัดๆแม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับเนี่ยเขาพิมพ์หายตัวหนึ่งเขาพิมพ์แอดแม่ตุ้ยรวยรายวันก็ได้เด้อนะครับตามนี้นะครับ
เออ
ลมจะหน่อยพี่น้องเอ้ยนะ อืม นะครับคือว่า
จังซี่ล่มปานใดก็ได้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เอาเลย
บ่เฮ็ดพี่น้อง
ฝนตกก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งคือ
ถามหาแต่
อ่า
เก่า
มันตกกระเฮ็ดได้ป่ะเจ้
ครับ
เอาบัดนี้พอดีจะโชว์ชุด เจาะ ลาบสตาเฉพาะกิจ
เจาะลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
กาชาติ
กาชาด
นะครับ
มาแล้วครับของมือ
อ้าวชมพี่น้องชมนะครับ จับดีมิชิดถึงสามตัวเด้อนะครับ พอลี่ก็จับลาบสตาให้มันนะพอลี่เนาะ
ครับคันว่า
เขาเบิ่งตัวนี้เด้อนะครับจับเองนี่
ครับ
เบิ่งชุดตัวแดงนี่เห็นปะเฉพาะกิจกับตัวตัวน้ำเงินนี่ว่าไปยังเห็นน้ำเงิน ผลว่ายานแดงไล่ๆผลว่า
ครับคันแดงหลายก็สิ
นี่
ไล่พายาโพด
ไล่ตา เออนี่นะครับมันชุดกาชาติก็อยู่แบบนี้นะครับ
มันต้องมีสีขันกัน
หกตัวนี่แหละ ชุด เฉพาะกิจก็ประมาณนี้นะครับนี่แหละเขาจับเองในในชุดนี้นะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
แต่ว่าพอลี่จับให้มาแล้วก็มีเจ็ดหกเก้านะครับ
ผู้ใดสิจับอิหยังก็สร้างสามตัว
อืม
ข้างล่างนี่ให้จับก้อนหมูเลยครับ
นี่นี่ครับหกศูนย์เจ็ดสามเก้าสามนะครับเนี่ย ตามนี้หรือพี่ลองเฉลี่ยหกหกก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
เบิ้ลบ่ได้เขียนให้เด้อนะครับหกหกนะ เฉพาะกิจหกหกสองนะครับ จับให้แปดหกสองหกสองศูนย์นะครับอืมตามนี้นะครับเด้อนะครับ แล้ววันนี้กระชากนะครับเจ็ดห้าสอง จับให้สี่สองสี่หกห้าเจ็ดเด้อนะครับ นี่ให้เขาอยากเรียกเองในสามตัวกันนี้นะครับ ชุดชุดล่างนี่แหละนะครับ นี่ชุดชุดล่างนะครับชุดบนที่เป็นร่วมสามตัวมาพอดี
ครับครับ
เอานะครับเบิ่งสังเกตเอานะครับ เอาลงนะครับบางที่ก็อธิบายท่านเข้าใจดอกก็อาศัยเบิ่งหลายๆคลิปเอา
ลูก
ครับ
แต่สิคอยเรียนรู้ไปนำกันนะโอ้นี่
ครับ
ช่วงนี้จอน้อยจอหลายๆอย่างก็เริ่มสิค่อยดีขึ้นเนาะพ่อลี่
ครับผมครับ
มือแรกๆก็อยากงงวยกันจักหน่อยอยู่
ที่แรกมันก็คู่คักซะออกแต่ว่าแห่งโดดไปอยู่น้อยนั่นน้อยนี่
เออ บ่ตรงน้อย
ครับ
ออกดีกันเลยแต่ว่าบ่ตรงน้อยนะครับ
ครับครับแต่พยายามจุดให้มันตรงอยู่
ว่านเนี่ย ว่านในตรงเนอะว่านน่ะ ว่านในตรงถึงสองน้อยเลยเนาะ
เริ่มสิมาเนาะ
ครับ
อืมเริ่มปกติ
เริ่มกำลังสิเข้ามา
ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เข้าตรงๆเลยนะครับมี สองศูนย์แล้วก็ห้าหกนะครับ
ครับ
ส่วนกาชาดนี่เขาสามตัวเลยนะครับ แต่ว่าเรียกว่าถึกนะครับพี่น้องจับเอาแต่สังเกตว่ามันเป็นแบบใดนะครับสามตัวสองตัวเนี่ย
ครับ
คอยสังเกตไปต้องการศึกษาต้องการก็คงจะไม่โชคนะครับ
ครับอันที่จับมาก็ถือว่าเด่นแล้วเด้เพราะว่ามันนั่นหมอรวยเอาอัน
อืม อืม
เอาไอ้สถิติมันมาจับ
อืมนะครับ
ก็ถือว่ามาตรฐานเลย ถ้าถ้าบ่อยากจับเองกัน
มา ครับ
เรียนตามนั้นก็คือว่า
ครับ แล้วที่นี่ซอยได้หลายเลยนะครับ
ไปช่วยครับช่วยหลายๆครับ
อืม บางที่มันก็หลายตัวเนาะเลขสี่คู่นี่จับแล้วตัดได้ก็แม่นมันหน่อยเด้นะครับ
ครับ
เขาเลยใส่สติซอยนะครับเพื่อความชัดเจนในการจับคู่นะครับ อืม เอาก็ฝากไว้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องหมารวยช่วยได้นะครับหมารวยปันโชคแม่ตุ้ย รวยรายวันเด้อนะครับก็ฝากไว้ช่องใดช่องหนึ่งให้ตามอีกช่องหนึ่งเนาะแม่ตุ้ยเนาะนะครับ
ค่ะ
จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆนะ หมารวยก็ ก็สิยากจะน้อยบางทีอาจลงช้านะครับก็พยายามตามแม่ตุ้ยนะครับ จะไม่ได้พลาด พวกเลข รายวันเนาะสมซื้อเล่าล่ะ <laughs> แม่ตุ้ยรวยรายวันเนาะเพิ่นก็สิลงเลข
อืมคุยด้วยได้ว่า
พวกรายวันนี่เพิ่นสิลงจั่งซี้อยู่แล้ว
รายวัน เร็วนะครับสิลงเร็วนะครับสำหรับเลขรายวัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามอ่ะพอลี่ให้ช่วยอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะ ปิดคลิปเนาะนะครับขอบคุณพอลี่หลาย
อืมหิวข้าว
นะครับจนเก้าโมงสิบโมงพอลี่ท่านกินข้าวอยู่เด้อนะครับ เอาเบิ่งเด้อนะครับเนี่ยชุดวันที่สิบสี่
เบิ่งแล้วจะลืมแคปไว้เด้อครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อนะครับ
ให้ได้เอาไว้วิเคราะห์
อืม
คันออกแล้วก็สิเอามานี่ล่ะลงหม้องจั่งซี้ล่ะให้
อ่าก็สิลงชุดนี่เนาะทั้งหัวเนี่ยเนาะเนาะ
ครับผมครับผม
อืมเอาพอดีลงนะครับเอาช่วยชุดร่วมอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดร่วมนำเด้อนะครับพี่น้องเคยเล่นชุดร่วมนี่แหละถามหา
ชุดร่วมถามหาเลขเบิ้ลก็หามาให้แล้วครับ
เออเบิ่นเบิ่นสองสองเจ็ดเจ็ดเด้อนะครับ ชุดร่วมนะครับก็สิประมาณนี้แหละให้โชคให้มาน้ำพอลี่เด้อนะครับขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางดีสวัสดีครับ
ผม
ขอบคุณหลายๆครับพอลี่สวัสดีครับ